อืม ที่แขวน
เอาช่วยกันแชร์หน่อยเร็ว คนละห้ากลุ่มหนึ่งแชร์ใครที่อยู่ฝั่งธนพระนครวันนี้วันที่เจ็ดเมษายนวันอังคาร ตอนนี้ไลฟ์สดเวลา เก้านาฬิกาสองห้า นาทีวันที่เจ็ดเมษายน ขอให้ทุกคนขอให้คนในฝั่งธนและ คนในฝั่งธนและพระนครเป็นคนทำงานคนเฒ่าคนแก่ มารับเงินคนละห้าร้อยบาทได้ที่ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่ แจกประมาณสองล้านบาทคนละห้าร้อยทุกหมู่ทุกคนทุกบ้านนะครับไม่ใช่ครอบครัวหนึ่งมา ถือทะเบียนบ้านบัตรประชาชนมาด้วยนะถือบัตรประชาชนบัตรประชาชนอย่างเดียวพอนะครับมารับเงินห้าร้อยบาททุกคน อันนี้คือไลฟ์สดจริงๆนะครับ เอ่อวันนี้เป็นวันที่เจ็ดเมษายนเวลา เก้าโมงยี่สิบห้านาที ขอให้ทุกคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งธนพระรามสองหรือว่าฝั่งไหนฝั่งไหน มารับเงินได้ที่ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่เอาเห็นคลิปแล้วช่วย ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนในฝั่งธนและพระนครมารับเงินได้จำนวนคนหนึ่งห้าร้อยค่ะใครมีลูกเล็กก็ให้พันหนึ่งเป็นจำนวนเงินสองล้านบาทน่าจะได้ประมาณ พันหนึ่งห้าแสน สองพันก็ล้านหนึ่งน่าจะได้ประมาณถึงสามสี่พันครอบครัวช่วยได้เท่านี้ นะครับ เป็นเงิน นะครับ แชร์ไปนะครับ ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์ นะแชร์ไปใครทุกคนนะครับถือบัตรประชาชนมารับ มารับกันได้ที่ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่คนละห้าร้อยเอาไว้ประทังชีวิต นะ คนละห้าร้อยหากใครมีลูกเล็กเด็กแดงก็อาจจะได้ หนึ่งพัน บาท นะครับอยู่ที่ดุลพินิจ เออเดี๋ยวผมผมต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้ผมจะทำไปเป็นจังหวัดจังหวัดนะครับคือเริ่มจากกรุงเทพก่อน เริ่มจากกรุงเทพ ไปต่อด้วยภาคใต้ไปต่อด้วยภาคเหนือภาคอีสานจะใช้เงินประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านบาท นะครับก็ได้คุยกับคุยกับพี่น้องแล้วอาจจะเป็นคนแจกเองนะครับเพราะเดี๋ยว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 ไม่ถึงมือมือคนคนพวกนี้ก็ต้องเป็นคนแจกเองนะครับก็วันนี้ก็จะแจกเวลาบ่ายโมงเป๊ะนะครับ บ่ายโมงเป๊ะหน้าซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่ นะครับขอให้ทุกคนใส่แมส ใส่แมสมาด้วยปกป้องตัวเองนะครับ คงนำ คงลงพื้นที่ไปแจกทุกคนไม่ได้เพราะทีมงานไม่พอนะครับ นะ เจอกันบ่ายโมงนะครับ ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์นะครับ อันนี้ไม่ใช่วิดีโอนะครับ อันนี้ไลฟ์สดจริงนะครับเวลา เก้าโมงยี่สิบแปด วันที่เจ็ดเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันอังคารนะครับ ขอให้ทุกคน มารับเงินได้ที่ ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่ นะครับ แจกวันนี้นะครับแจกวันนี้เวลาบ่ายโมงนะครับคนละห้าร้อย หนึ่งพันบาทห้าร้อยถึง หนึ่งพัน สี่ห้าพันครอบครัวนะครับเป็นเงินสองล้านกว่าๆนะครับ นะครับผมไม่ได้ไปที่ไหนไม่ได้เดินแจกตามบ้านเหมือนพี่บินนะครับผมให้คนมารับเองนะครับเพราะ ส่วนตัวผมก็เพราะก็ ไม่มีเวลาอย่างนั้นงานผมก็เยอะแยะนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาช่วยกันแชร์ไปก่อนห้ากลุ่มหนึ่งแชร์นะครับ อืมผมจะได้ประกาศทีเดียวเลยแล้วก็มากันทีเดียวเลยใครที่แชร์ของผมแล้วอยู่ในกรุงเทพอยู่ใน อยู่ในกรุงเทพอยู่ใน พระนครปทุมธานีอะไรอยู่ที่ไหนก็มาได้คนละห้าร้อยพันหนึ่งไว้ประทังชีวิตแต่ถ้ามาไกลแล้วไม่คุ้มค่ารถก็อย่ามานะครับ อืม มีเวลาถึง บ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับว่าผมจะแจกยืนแจกอยู่หน้าปากซอยนะครับ นะ คือเดี๋ยวผมเริ่มทำไปเป็นจังหวัดจังหวัดนะครับเพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมาย เอ่ออันนี้คือคลิปจริงนะวันที่วันที่เจ็ดเมษายนเวลา เก้าโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับผมไล่เวลาไปเรื่อยๆ <coughs> พี่ฝากมา เดี๋ยวอย่าลืมไปรับปากซอยวันนี้เขาแจกเงินโควิด
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม นะครับ เดี๋ยวเอ่อช่วยกันแชร์ไปนะครับห้ากลุ่มหนึ่งแชร์ใครอยู่ที่ใครอยู่กรุงเทพ ลืมเลย พี่ ฝากซื้อไฟแช็กอันนึงเอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
เออ เออขอให้ทีมงานมารวมตัวกันที่ เอ่อปากซอยเพชรเกษมสี่ รับย้ำทุกคนต้องใส่แมสมารับนะครับ ย้ำทุกคนต้องใส่แมสมารับถ้าใครไม่ใส่แมสผมจะไม่ให้นะครับต้องปกป้องตัวเองด้วยนะครับ ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์นะครับผมจะเริ่มแจกหน้าซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่ ฝั่งธนบุรี เวลาบ่ายโมง วันนี้วันอังคารที่เจ็ดเมษายน นะครับ วันอังคารที่เจ็ดเมษายนเวลาบ่ายโมงนะครับว่าผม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 จะเริ่มแจกนะครับ คนละห้าร้อยพันหนึ่งนะครับ ผมให้เด็กไปแลกเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอซาวหน้าแล้วก็ ใครที่ ทำงานไม่ได้ทำงานตอนนี้หยุดโควิดมารับเงินประทะประทังชีวิตกับผมได้หน้าปากซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่นะครับ มีญาติก็บอกญาติมีพี่น้องก็บอกพี่น้องนะครับคนละห้าร้อย หนึ่งพันบาทผมต้องบอกก่อนว่าผมมีลิมิตในการช่วยนะครับก็วงเงินอยู่ที่สองล้านบาท นะครับแต่หากใครอยากช่วยเพิ่ม หากใครอยากช่วยเพิ่มให้ตัวคนนั้นมาพบผมเองที่ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่นะครับ เอาช่วยกันแชร์ไปครับ ถ้าผมจะวาน พวก ผู้ใหญ่ พวก พี่น้องผมถ้าใครอยากช่วยผมช่วยประชาชนก็ ออกมาได้เลยนะครับ คือถ้าใครเป็นอยู่อยากอยู่เบื้องหลังก็ ก็ก็โทรมา อืม คนมากันเยอะๆระวังเป็นประเด็นอีกผมก็คือ ผมก็กลัวอย่างนั้นนะแต่แล้วผมจะไปทำยังไงได้อะผมอยากช่วยอะ อืม ผมอยากช่วยจริงๆแต่ว่าก็กลัวคนติดโควิดจริงๆนะเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงนะจะให้ผมไปเดินแจกผมก็ไม่ไหวไง อืม ไปรับเงินที่ยังไงดีวะหาวิธีก่อน ช่วยคนใต้หน่อยค่ะคนใต้ไม่ต้องกลัวนะครับคนใต้เดี๋ยวอีกสี่วันผมลงไปนะครับแต่ละจังหวัด ผมกำลังรวบรวมเงินอยู่นะครับผมกำลังขอขอทางต่างประเทศครับ อืมผมกำลังขอจากต่างประเทศอยู่ช่วยกันแชร์ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์ก่อนนะให้คนมันเยอะๆให้คนมันรู้ บอกญาติพี่น้องด้วย นะครับ ช่วยกันแชร์หน่อย แล้วก็มีมีพาคนแถวบ้านมาได้ไหมได้ แต่รับต้องเป็นคนเฒ่าคนแก่นะไอ้สัตว์ไม่ได้รับแล้วไปใช้เองนะ เขาห้ามชุมนุมด้วยนี่หว่า ผมขอให้ยืนกระจายเป็นจุดนะครับอย่ามายืนเหมารวม อืม หรือว่าจะเดินแจกเองวะ เดินแจกตามสลัมดีไหม ไม่รู้วิธีอ่ะไม่รู้วิธีแต่อยากช่วยอ่ะอืมไม่รู้วิธีแต่อยากช่วย ไม่รู้จะทำไงเออคนก็ชุมนุมไม่ได้ลืมเลย คิดอยู่ช่วยกันแชร์ก่อน นะครับผมพยายามจะช่วยให้ได้ทั้งประเทศนะ ตอนนี้ผมกำลังรวบรวมเงิน น่าจะหลายคนก็คือหลายคนหลายพวกนะครับ ประมาณห้าล้าน ประมาณจังหวัดละ สามสี่ ล้าน สามสี่ ล้านนะครับก็คือมีพวกอยู่ พวกมีพวกเยอะๆอยู่ อาจจะขอต่างประเทศเข้ามาร่วมนะครับ จะแจกเป็นเงินสดนะ จะแจกเป็นเงินสดแต่ละหมู่บ้านนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอขออนุญาตเดี๋ยวนะ หาวิธีก่อน ผมจะเดินแจกเดินแจกผมก็คงเดินไม่ไหวแล้วครับนะร่างกายผมก็ไม่ดีผมสูบบุหรี่เยอะแยะนะครับผมไม่มีทีมงานแจกด้วย นะ เอางี้ดีกว่าผมรู้วิธีแล้ว เดี๋ยวผมจะให้คน คนอยู่ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่ ผม ขอร้องว่าอย่ารวมกลุ่มกันมา ให้มาเป็นจุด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 คือจอดมอเตอร์ไซค์รอหรือว่า นั่งรถเมล์มารอแต่ห้ามรวมกลุ่มห้ามรวมกลุ่มให้ใส่แมสทุกคน ให้ใส่แมสทุกคนนะครับแต่ห้ามรวมกลุ่มนะห้ามรวมกลุ่ม นะครับ ผมอยากบอกว่าทุกคนอย่าไปด่ารัฐบาลเลยเขา อย่าไปด่าเลยไม่มีประโยชน์ สู้ออกแนวคิดให้รัฐบาลดีกว่า นะสู้ช่วยประชาชนช่วยกันช่วยรัฐบาลทุกอย่างจบ ไม่ใช่มาโอ้นู่นนี่นี่นี่ไม่มีประโยชน์ นะ นะครับ ก็แล้วมามากันปุ๊บเนี่ยวันนี้นะครับบ่ายโมงนะมากันปุ๊บเนี่ย ต้องใส่แมสมาแล้วกระจายเป็นจุดนะครับอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่รวมกันเยอะๆไม่เอานะครับผมจะไม่แจกในแบบนั้น มาปุ๊บจอดมอไซค์รอไม่ต้องเข้ามาในบ้านผมนะครับมันเยอะ เอาคนที่ ผมต้องบอกก่อนว่าเอาคนที่เอาหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย เอาหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยมามากันสามมากันคนละสามสี่คนสามสี่คนนะครับแล้วก็นำบัตรประชาชนมา นำบัตรประชาชนมาผมจะได้ดูที่อยู่ได้ว่าเอ้ย แต่เป็นบ้านเดียวกันปะ หมู่บ้านเดียวกันเปล่า นะ นะครับรอพอภูเก็ตไม่ต้องกลัวนะครับภูเก็ตเดี๋ยวผมลงไปเองนะครับ นะครับผมไม่บริจาคผ่านใครใดๆทั้งสิ้นนะครับพอดีผู้ใหญ่เตือนมาว่าไม่ให้ไม่ให้บริจาคไป นะครับ <coughs> เสี่ยทำดีมากเสี่ยช่วยคนจนขอร้องคนที่อย่า อย่าเอาเลย อย่าเอาเลยให้คนจน ดีกว่าใช่ครับเอาเอาเฉพาะคนที่แบบว่าไม่มีจะกินแล้วนะครับที่มาเนี่ยไม่มีจะกินแล้ว นะเจอกันบ่ายโมงที่เพชรเกษมสี่สิบสี่ปากซอยนะครับขอทุกคนอย่ารวมกลุ่มอย่ารวมกลุ่มเด็ดขาดให้จอดมอเตอร์ไซค์เลยไปทุกอย่างแล้วเข้าเลี้ยงเข้ามารับทีละคนนะครับแต่ผมว่ามันต้องเยอะมากไม่น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าหกพัน คน นะครับแชร์บอกพี่น้องด้วยนะครับบอกพี่น้องบอกญาติพี่น้องด้วย นะครับแล้วเดี๋ยว ผมจะไล่ทุกวันนี้ตอนเนี้ยผมผมมั่นใจว่าผมน่าจะ ผมน่าจะขอ ขอทางพวกผมเนี่ยแล้วก็ผมเนี่ยส่วนตัวผมพวกผมเนี่ยได้ประมาณรวมๆกันพวกผมน่าจะหลายหลายร้อยคนน่าจะได้ประมาณสามร้อยล้าน หรือจะไล่แจกไล่แจกที่แต่ละจังหวัดนะครับแต่ผมจะไม่ไปชลบุรีกับพัทยานะครับเพราะ เพราะ ผมมีไม่มีปัญหากับคนที่นั่นเยอะ นะครับแต่ผมก็อยากช่วย ช่วยสองสองสองจังหวัดนี้นะแต่คือตัวผมไปไม่ได้นะครับไปก็อาจจะมีเรื่องถึงตายกันได้ อืม ต้องบอกก่อน ก็เดี๋ยวพบกันครับพบกัน พบกันนะคนอยู่ต่างจังหวัดก็รอรอหน่อย บายครับผมเจอกันบ่ายโมง ตอนนี้อยู่บ้านไม่ได้ทำงานตอนนี้ไม่มีเงินกินข้าวค่ะเสี่ย อยู่ในกรุงเทพออกมาเลยครับใครที่ไม่มีเงินกินข้าวนะครับมาจากต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่มารับได้ที่ผมห้าร้อยพันหนึ่ง นะครับ โอเคครับเหนือเดี๋ยวผมไปครับผม แชร์ไปห้ากลุ่มหนึ่งแชร์นะครับ คือถ้าผมออกไปแจกตามบ้านเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ใช่พี่บินนะครับผมไม่ใช่พี่บินคือผมผมมีงานการต้องทำ ผมมีงานการต้องทำผมไปอย่างนั้นไม่ได้นะครับ อันนั้นเขาก็เทวดาเดินดินนะครับอย่างเราก็ช่วยได้เต็มที่ก็ช่วยนะครับ ก็คือมีพรรคพวกมีอะไร ผมได้ ต่อไปก็ภาคใต้นะครับผมได้ประสานงานกับผู้กองเป้ทหารพรานภาคใต้ไว้เรียบร้อยแล้วว่าผมจะลงไปอีกสี่วันนะครับ นะครับอีกสี่วันนะครับ แล้วพบกันนะครับบ่ายโมง ผมกำหนดจุดนะครับคือปากซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่แต่ให้ทุกคนทิ้งระยะนะครับไม่ต้องกลัวว่าคนที่มาแล้วจะไม่ได้นะไม่ต้องกลัวผมจะพยายามเอางี้ในวงเงินสองล้านเนี่ย เดี๋ยวผม ถ้ามา เดี๋ยวผมจะแจกถึงสี่โมงเนี่ยผมจะขอ เหล่า เหล่าหัวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเฮียเหลียงพระ คือผมจะขอเงินจากผู้ใหญ่ที่มีเงิน มาแจกให้ นะ ขอให้ทุกคน อยู่ในระยะที่ไม่ชุมนุมกันห่างกันไปห่างกันไปห่างกันไป แล้วจะมีให้มาวางบัตรประชาชน นะครับบัตรประชาชน ดูให้ผมดูว่า นี้ครอบครัวเดียวกันเปล่านามสกุลเดียวกันเปล่า ภาคใต้เดี๋ยวรอผมสี่วันนะครับสี่วันอดทนกันหน่อย ผมจะช่วยให้ทุกครบจังหวัดเลย นะครั้งนี้ผมตั้งใจทำ นะครับขอให้แชร์ก่อนห้ากลุ่มหนึ่งแชร์นะครับทุกคนจะได้รู้นะครับ เราอย่าเห็นแก่ตัวกันนะว่าว่าไม่แชร์แล้วเดี๋ยวแชร์แล้วเดี๋ยวคนมาเยอะเดี๋ยวจะไม่ได้อย่าเห็นแก่ตัว นะครับช่วยกันแชร์ก่อน แล้วไม่ต้องงงนะว่าผมทำเพื่ออะไรการเมืองผมไม่ได้เล่นทุกอย่าง โปรดฟังเพลงนี้ไว้นะ อย่าโทรมาอย่าโทรมาในไลฟ์สดนะครับอย่าโทรมาในไลฟ์สด อย่าโทรมาในไลฟ์สดเดี๋ยวโทรกลับเองนะครับ อืมช่วยกันแชร์นะครับเวลาบ่ายโมงวันที่เจ็ดเมษายนวันนี้นะครับเจอกันครับผม แจกทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะมากี่หมื่นก็แล้วแต่ผมจะหามาแจกให้พวกคุณแต่ว่าขอให้เป็นคนจนจริงๆนะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้ จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่ ลามามากมายลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขา
เราเจอกันบ่ายโมงนะฮะ
บอกพระราชา
นี่ไม่ใช่เทปนะครับวันที่เจ็ดเมษายนเวลาเก้าโมง
นั่งอยู่บนบัลลังก์ ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า
เก้าโมงกว่า
แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์
ไลฟ์สดแป๊บนึง
ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง
ต้อง สวิตช์เลย
เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยิน
ทั้งหมดสี่ล้านแปดใช่ไหม
จากนิทาน
อืม โอเค
ท่านสอนให้เราพอเพียงภาคเพียรทำแต่ความดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทรงสอนมาเจ็ดสิบปี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบ่ายโมงแจกตังค์
ไม่เคยเหนื่
แจกตังค์เลย
อย
มัน
แต่แล้วข้อความจากฟ้า
สองล้าน ห้าร้อยพันหนึ่ง
บอกว่าถึงเว
ก็ใครไม่มีใครทำงานก็เอาไปสองร้อย
ลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว
อืม ก็ต้องปิดหน้ามา
ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา
ถึงบอกว่า เวลาคนมีเงินมากๆเนี่ย
เพื่อให้พระราชา
มัน
หลับสบาย
เงินมันไม่มีค่า ตั้งแต่ผมอยู่ไปอยู่ในคุก สี่สิบแปดวันผมได้อ่านหนังสือของ รอเก้า ผมจะบอกว่าผมเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย แล้วพบกัน ผมรับปากว่าผมจะทำให้ได้นะว่าทุกจังหวัดเนี่ย แล้วพบกัน